สวัสดีค่ะ FC ช่อง YouTube วาสนา Chanel เบิดสุขูสู่คนค่ะ มื้อนี้อากาศดีลูกสะใภ้โคนสวยนางฟ้า กับน้องสาวหลาที่อยู่น้ำกันมาหลายปีซื้อผ้าไปเที่ยวค่ะ พี่น้องมาไปเบิงว่าไปการไปเที่ยวนี่สิไปจังใดสิไปหมองใดตอนนี้ก็คือขับรถค่ะขับรถไป
เลาะเลาะเลาะ
เลาะสรุปว่า
ป่าฝนใหญ่ฝน
มือบ้านลูกครับไปขี่หันหน้ามาแน่ดู
ทำนี่ละทำนี่ละ
เอาหัน
ไฟเขียวพอดี
ว้ายไฟเขียวพอดี
ไฟเขียวพอดี
มือบ้านลูกครับไผขี่มือนี้แม่ครับไผขี่เด้อผู้เป็นย่านี่สำบายเป็นยังพี่น้องเอ้ย
เหมือนคุณนายค่ะ
รถนะ
คุณนายค่ะ
คนขับรถ
คุณนายคุณนายเด้อค่ะ คุณนาย
ค่ะคุณนาย
อุ้ยคือได้เป็นคุณนาย
พ่อได้แบบจอยเลย
เนาะพี่น้องสังเกตด้วยค่ะในรถเบิ่งแมสรถค่ะว่าสิย่านโควิดหรือบ่ย่าน
โควิดย่านคักๆแน่
ว่าเป็นว่าแค่นี้
อันบ่เป็นเฮาย่านเด้อ
ๆกันโควิดมันเห็นแมสแล้วมันบ่กล้าเข้ารถเลย
โควิดย่านป้าโทษผู้ขับรถคือโพดแท้นี่
โอ้ยฉีดยาแล้ว
สายแขนคืองามแท้นี่ อันบ่อายใส่บ่นี่
โพดโพบักโง่บักแตง
โพด
เป็นน้อยๆอะเตี้ย
แตงแท้ลูกไผ่คอยอีพ่ออีแม่เออมื้อนี้สิพากันไปเที่ยวค่ะ พี่น้องค่ะเนาะอันอากาศดีดีแรงแล้วเด้อนี่ยังบ่ทันได้มืดอีก6 โมงแรงแล้วค่ะ
6 โมงแรงแต่บ่ทันได้คำ
ค่ะ
2 ทุ่มก็บ่ทันได้คำ
2 ทุ่มกับบ่ค่ำค่ะ พี่น้องตอนนี้มันเยอรมันกำลังสิเข้าหน้าฮ้อนเนาะเดือนมิถุนายนค่ะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาสิ้นเดือนกันยาก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเอามาชมเมืองกันจักหน่อยพี่น้อง
ในเมืองเพื่อนน่า
โอ้ยเมียงเพื่อน
ดอกไม้งาม
บ่เห็นดอกค่ะบ่เบิ่งดอกค่ะดอกไม้สิเบิ่งส้มเมี่ยงค่ะส้มเมี่ยง อย่าฟังแต่ข่าวน้องชมพู่ไรพี่น้องเอ้ยมาฟังข่าว
ข่าวลุง
ผู้อื่นน้ำแน่เออ
โอ้
เออบ่เว้าดอกบ่วิจารณ์บ่อีหยังเพิ่นละเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็บ่เฮ็ดเฮาบ่กล้าเว้าเนาะบ่กล้าเว้าให้คนเฮ็ดเรื่องง่ายๆง่ายๆชมบ้านชมเมืองไปตามประสานี่แหละค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีสุขเนาะผู้ใดเป็นเรื่องเป็นความเป็นเจ็บเป็นป่วยก็ให้เศร้าให้หาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักของสวัสนาหรือวาสนา Channel เบิดสุขูสุขคนมื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างสะพานหิน อยู่ที่สวนอุทยานหินล้านปีอุทยานแห่งชาตินะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นหินล้านปีที่มีมาตลอดนะคะ เห็นมาตลอดตั้งแต่หลายเส้นคนค่ะ เบิงกับหูเนาะเดี๋ยวมาเบิงฟังนี่สะก่อนค่ะกะอันนี้ก็อยู่ที่คันมาฮอดตัวเมืองเดรสเดนนะคะเดรสเดนรัฐซักเซนก็จะมาเพื่อนาก็จะมาบาสไตล์นี่อันนี้ชื่อว่าบาสไตล์ซึ่งจะมีอยู่ใน การท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเขามาเที่ยวเพิ่นก็สิจัดว่าให้เขามาเบิ่งตรงนี้ เพราะว่ามาเที่ยวเยอรมัน คันมาเที่ยว แต่ก่อนเป็นเยอรมันตะวันออกค่ะพี่น้อง เป็นเยอรมันตะวันออกเนาะค่ะ แต่ก่อนพู้นเยอรมันมีสองทาง ตะวันตกตะวันออก อุทยานหินแห่งชาติล้านปีตัวนี้จะอยู่ตะวันออกนะคะ ตะวันออก ตอนนี้ก็เป็นอันเดียวกันแล้วเนาะ กันเป็นอันเดียวกันแล้วก็มาเที่ยวมาชมได้นะคะ เดี๋ยวสวัสดิ์จะขึ้นใส่อันหน้าจอไว้ให้ ใต้คลิปไว้ให้เนาะ ว่าอุทยานแห่งนี้อยู่ไสนะคะ อยู่หม่องใดเนาะค่ะ มาทางนี้ ทางนี้เพิ่นก็มีสลักไว้ข้างฝาหินว่า นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดประวัตินั่นล่ะเนาะ ประวัติของอุทยานหม่องนี่ล่ะ สร้างปีใดอิหยังจั่งใดประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดิ์ก็จะบ่เล่าหลาย เพราะว่ามันก็คือเป็น คันบ้านเฮาก็จะเอิ้นอุทยานหินล้านปีประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มาชมความสวยงามกันเนาะ อากาศดีค่ะ ตอนนี้ที่เยอรมันกะเป็นเวลาอีก 10 นาที 1 ทุ่มนะคะ บรรยากาศที่มองจากมุมสูงค่ะพี่น้องค่ะ มองจากมุมสูงลงไป คือจะงามหลาย เป็นบ้านเป็นแม่น้ำค่ะ ซึ่งแม่น้ำสายนี้ชื่อว่าแม่น้ำเอลเป หรือคนไทยหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าแม่น้ำเอลฟ์นั่นเองนะคะ กะอันนี้ก็จะไหลลงไปจนฮอดทะเลค่ะพี่น้องคะ ไปสู่ทะเลฮัมบวร์กค่ะ กะบรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะคือเป็นหน้าร้อนแล้วเขียวค่ะ เหลียวไปไสนะคะ วาสนาเองมาพาพี่พาน้อง เอาความสวยความงามของธรรมชาติ มาต้อนพี่ต้อนน้องค่ะ ไปอยู่เว้าได้อยู่ดอก เอิ้นแล้วเอิ้นควัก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 หยังตี้ควักไปให้ถ่ายวิวงามว่าซั่น
สวย
โอ้ย วิว
สดชื่น
สวย
เตรียมเต้น
ติ๊กต็อก <laughs> พุ้นน่ะดาวติ๊กต็อก
หาเพลงที่เต้น
เอาเลยคุณน่ะคืองามคักแต่
โอ้ย สวยงาม
ตะเว็นตกดิน
อันเขาคือดาวติ๊กต็อกนะคะ นางฟ้า
ตะวันตกดินพอดีครับ เข้ากับหนังเลย ตะเว็น
ฮัลโหล นักปีนเขาค่ะ เพิ่นมากับหมานะคะ เป็นนักปีนเขาชาวเยอรมันค่ะ ก็มาปีนนั่นล่ะค่ะ หม่องปีนนั่นล่ะ เดี๋ยวสวัสดิ์จะเฮ็ดให้เบิ่ง นั่นล่ะ นั่น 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 อยู่หม่องนั่นค่ะ แต่ว่าพุ้นค่ะ พุ้นก็มีคนคือกันอยู่เทิงๆ พุ้นเนาะ ก็น่าฮักค่ะ ไป เฮาจะไปต่อเนาะ ค่ะ อันนี้เพิ่นคือเป็นโตหนังสือเก่าที่เพิ่นสงวนว่าบ่ให้คนจับคนบายหรือให้ขูดให้ขีดนะคะ แล้วเพิ่นก็มีประวัติที่เล่าไว้ค่ะ ครับคัน นะคะเพิ่นก็เล่าไว้นี่ล่ะค่ะ เป็นตัวหนังสือแต่โบราณโบราณเพิ่นเฮ็ดไว้นี่นะคะบอกก็บ่มีผู้ใดอ่านได้ดอกเนาะค่ะสวัสดิ์ก็อ่านบ่ได้คือกันว่าเพิ่นเขียนอีหยังแต่ว่า เพิ่นก็คือเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะคะ ให้ลูกให้หลานเห็น กันบ่กันไว้จั่งซี้ก็ย้านเด็กเล็กเด็กน้อยยามขึ้นมาเที่ยวก็สิเอาสีเอาหยังมาใส่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
พี่ได้เพลงแล้ว พี่ได้เพลงแล้ว เอาสิเอาบ่ถ่ายรูปบ่น้องสิถ่ายให้
นะคะ ไป ต่อไป
ฮะ
โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ชมความสวยความงามจะฝ่าวร้าย เดี๋ยวสิไปถ่ายน้ำอยู่
อันหนึ่ง
เดี๋ยวจะให้คลิปสวยๆก่อน สวยค่ะพี่น้องค่ะชมความงาม
จอยแถบค่ะ
โอ้ยดาราผู้มานำก็ได้เนาะ
ว่ากัน ว่าได้ตัวค่ะ
พูนน่ะ
ดารารับเชิญนะคะนี่
ดารารับเชิญว่าสั่น
เชิญมาเปล่าค่ะตัวแพง
อันนี้กะตากล้องมือกล้องดาว TikTok นะคะ พี่น้อง
แต่ก่อตัว
ต่อมา6 เดือนแล้วไปยื่น2 ปีแล้วมันพอได้เขาให้มา6 เดือน
พาสปอร์ตนะ
พาสปอร์ตน่ะโอ้ต่อมาตั้งแต่บ้านแล้วเฮ็ดมาแต่บ้านแล้ว
เออมันยังอันหลายปีอยู่ดอกถ้าเทียบผ่านมันอันนั้นก่อน
เก๋ต่อ10 ปีหรือ5 ปี
หาจ้ะ
โอ้ได้
เอ้ยไปถามเขาตอนสิเฮ็ดมาน่ะมันได้5
มันทันได้มีเฮ็ดมาก่อน
ปีเขาว่าบ่ทันได้มา10
อ่า
ปีซั่นก็เลย
มาหัวตะมาวังเดือนมีนาเสียดาย
อันวางมีหน้าน่ะ ห้องใหญ่อีกหาห้องใหญ่ห้องโน้น25พศ25จังสิเบิด
ของเอื้อยเบิด26แต่มันได้5ปีตั้งบ่ไปเฮ็ดทันอยู่
ก็ยี่ก็5 ปีนั่นละ
ทันอยู่แต่ว่าตั้งบ่ไปเฮ็ดซื่อๆ
อ่า แล้วพอดีเบิด5 ปีเพก็ไปต่ออีก10 ปีก็พอดีอยู่เยอรมันพอดีละ อีก10 ปียัง
<laughs> งามปานใดก็บ่เท่าบ้านเฮาเด้อพี่น้องฟังเสียงเว้าก็โลดอีก5ปี10ปีก็กลับเมืออยู่บ้านบ่อยู่เยอรมันว่าซั่นว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนาะ เออ เอออยู่นี่ก็งามการงานก็มีกินอยากก็อยู่สุขสบายค่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสู่บ้านเฮาบ่ได้คือเก่าเนาะ เบิ่งขี้ฝานพ่นดูน่ะงามๆเบิ่งดูดูนี่
แม่น
เบิ่งขี้ฝานพ่นขึ้นมาใส่ตะเวนดูงามคัก ค่ะอยู่ไสก็บ่เท่าอยู่บ้านเฮา อยู่นี่อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีแมงมีแมงวันก็บ่มีสะอาดสะอ้าน อยากหยังก็ได้กินแต่ว่าถามว่าอยากอยู่ไสเอียรุ่นนี่ พี่รุ่นนี่อยากอยู่ไสคะ
อยู่บ้านค่ะ
อยากกลับไปอยู่บ้านอยากไปอยู่เมืองไทย
อยู่บ้านมาอยู่โดนแล้วค่ะมาอยู่โดนแล้ว
ค่ะผู้ทางหลังใกล้สิได้เมื่อแล้วเด้ค่ะพี่น้องใกล้สิได้เมื่อนางสดชื่นแล้วนาง
นับมือแล้วค่ะนับมือแล้ว
ไปแล้วหัวใจไปทาอยู่บ้านแล้ว
สิได้เมื่อ พูดน่ะหัวใจไปแล้ว
นับมือนับเว้นแล้วค่ะ
อยู่นี่อยู่ตะโตค่ะหัวใจ
นับ
ค่ะ
ไปตะ
แล้วอ่า
นั่นเห็นบ่อยู่แต่โตนางฟ้าว่าบ่เอาแล้วอยู่นี่มา17ปีเบื่อย
โดนแล้ว จังไดก็สิเมื่อตายบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดบ้านที่เก่าล่ะค่ะคิดฮอดบ้าน
หอบความฝันมาไกลแล้วก็สิหอบ
เนี่ย
Почему?
สังขารกลับไปสู่บ้านเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ
<laughs> สังขารว่าซั่น
สังขารยังหนุ่มยังแน่นอยู่ตลอด
<laughs> อายุหน่อยๆก็สิว่าสังขารเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ <laughs> นั่นล่ะได้ยินบ่บัดนี้ความ
ก็สิเฒ่าที่
อยู่ไสก็บ่อบอุ่นคือบ้านเฮาค่ะ
แม่นความในใจอยู่ไสก็บ่ยอทอที่อยู่บ้านเฮา
อยู่ได้แต่ความสุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็ต้องบ้านเฮาพุ่นล่ะค่ะ
นะ อยู่ได้แต่โต อยู่ได้แต่โตใจนะยามใดก็อยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องอีหลีอันนี้เรื่องจริง
บ้านเย็น ดีอยู่ช่วงนี้เนาะ
<laughs> พี่น้องมีอิหยังให้ส้มเบิ่งมือกล้อง
มือกล้อง
ช่างภาพมืออาชีพ
โอ้ย
ต้องท่าสวยไว้ก่อน
งามก็อะไรที่
รถไฟมาจากประเทศเช็ก มาจากเชโก มาจากสาธารณรัฐเช็ก ขนของไปลงทะเล ไปคอนเทนเนอร์ รถอันนี้คอนเทนเนอร์ที่
รถเต็มตั้งแต่รถอันมาจากเชโก
เออ
เขาเคลียร์รถ
เออ ขนคอนเทนเนอร์ ไปส่งพุ้นแล้วฮัมเบิร์ก ของไปทั่วโลกแล้ว โอ้ กำลังงามเลย อันนี้ บรรยากาศกำลังสวย อากาศดีพี่น้องเอ้ย 18 องศา ขณะนี้เวลาทุ่มครึ่ง 19 นาฬิกา 30 นาที เวลาเยอรมัน เมืองไทยนับถอยหลังไป 5 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง 5 ชั่วโมงเด้อ ขอปิดคลิปด้วยบรรยากาศสวยๆ ยามแลงของประเทศเยอรมันค่ะพี่น้อง ให้เบิดสุคนอยู่ดีมีแฮง เฮาทั้งสามคน ดาวติ๊กต็อก นางฟ้าค่ะพี่น้อง แล้วก็น้องหล่าสาวนุ่นนี่เนาะ สามคนเฮาขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ